กลับมาอีกครั้งกับ One Minute with NOSTRA ค่ะ วันนี้นะคะเบนจะมานำเสนอข้อมูลชุดใหม่ที่ให้บริการในรูปแบบของออนไลน์ค่ะ ก็คือตำแหน่ง Ev Charger นั่นเอง ซึ่งนักพัฒนานะคะสามารถเรียกใช้บริการข้อมูลตำแหน่ง Ev Charger โดยเราจะให้บริการข้อมูลตำแหน่งของ Ev Charger status ของหัวชาร์จ ประเภทของหัวชาร์จ ราคา แล้วก็เวลาเปิดปิดค่ะ สนใจที่จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ Ev Station บนแอปพลิเคชันเนี่ย สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจากทาง NOSTRA สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย